สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิปปัจจุบันนะครับผม ตอนนี้แฟนผมท้องแล้วนะ ไม่เหมือนคลิปที่ลงครั้งก่อนนะครับ อันนั้นลงปีที่แล้วท้องยังแบนราบอยู่ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าเปิดคลิปมาก็เอาอาหารมาล่อตาล่อใจเลยนะครับผม เราเข้าไปก็ซื้อตั๋วกินสเต็กบุฟเฟ่เช่นเคย กินสเต็กบุฟเฟ่กินได้ไม่อั้นครับ มีหลายเมนู เขาจะค่อยๆเสิร์ฟมาทีละจานนะครับ ทำให้เราได้กินของสดใหม่ รสชาตินี้ไม่ได้อวยนะครับ
ฟินไหมครับฟิน
แต่ขอบอกเลยตั้งแต่ใช้ชีวิตนักกินมา
ฟินไหมครับฟิน ฟินค่ะฟิน
อาหารบุฟเฟ่ที่นี่ถือว่าเกรดดีมากครับ
ฟินฟินฟินอ่าเการูปหัวเกาคางครับ
เอาละครับค่าโฆษณาเราก็ไม่ได้กับเขาหรอก แต่คือแค่อยากจะแนะนำ
หมวกจะฟินกว่านี้ถ้าได้ยานะ
ใครอยู่ในเชียงใหม่หรือละแวกใกล้เคียงก็มาเที่ยวมา
สวัสดี
อันนี้ตาสวย
หากินกันได้
ไหนขอดูคนตาสวยหน่อย
พอหลังกินเสร็จนะครับเราก็เที่ยวต่อเลยครับ
เอามากันใหญ่เลยเอาเอาเอา เอา
เอา
บัตรนี้ก็รวมถึงค่าเข้าชมสัตว์ต่างๆ
งงมา คนตาสวยมากัน
ดู
นะครับ
ใหญ่เลย
สายตามันมองอยู่มองแต่ยา
สัตว์ส่วนใหญ่ในนี้ก็จะเป็นสัตว์ที่หาชมได้ทั่วไปนะครับ
เออเออเออ
อย่างเช่นม้า
ปลามีหลายสีเนาะน้ำตาลก็มีฟ้าก็มี
แกะ ลา ไก่นะครับ มีหมูด้วยนะครับ หมูแคะ บรรยากาศการสร้างก็เหมือนฟาร์มในชนบทในต่างๆประเทศนะครับ ห่านก็มีนะครับ มีแครอทนะครับมีอาหารปลานะครับ
เนี่ยคุยกันไม่รู้เรื่อง
เผื่อใครอยากจะซื้อให้น้องๆเหล่านี้กินนะครับ
เฮ้ย
เอาล่ะ ผมจะปล่อยให้ทุกท่านชมบรรยากาศเอาเองนะครับผม
เฮ้ย มันเงียบเหมือนกันเว้ย มันเงียบฟังเหมือนกันเว้ย
อ๋อ กระโดด ตัวหนึ่งมันออก อันนี้คือม้าแคระ
ม้าแคะ
ตัวนิดเดียว
เออต้อง
แต่เด็กขี่ได้
เออจริงๆอ่ะต้องเรียกว่าม้าแกบตัว ถ้าม้าแคบก็แคะก็คือม้าแบบเล็กๆที่เลี้ยงในบ้านเลยอ่ะ อย่างนี้เรียกม้าแกบ
ขอจับหมวกหน่อยอุ้ยหมวกนุ่มๆหมวกนุ่มๆโอ้ดูทรงผมนั่งดี
ลักษณะของม้าแคะก็คือขนตัวขนจะหนา เห็นไหมตัวจะเล็กขนจะหนา
เออขนสวยๆฟูๆอ่ะอ่ะเอากัดปากกันเองอ้าว คืออะไร มันร้อนหรือเปล่าทำไมมันหาวมาทั่วไปวะทำไมวะ
ก็บอกแล้วสายพันธุ์
ทำไมถึงบอกว่าเป็นลาโง่ล่ะ ม้าคล้ายๆกันเลย
โอ้โหสิ เห็นไหมว่า
หู
ลา ช่วงตัวเนี่ย ช่วงหลังเนี่ยเขาจะยาวกว่าพวกม้า
หูฝุ่น
เหมาะกับการบรรทุก
ฝุ่น อื้อหือฝุ่นปิวกระเด็น เฮ้ยแต่หูยาวมากเลย
หูยาว
หูนุ่มอันเนี้ยมีขนแหลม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 ออกมา โอ้ย เฮ้ย อุ้ยมีแกะหลุด ระวังมันเล็มเสื้อข้างหลังเลยแหละ อีขี้มูกลา
ตัวนี้เป็นล่อนะครับ
ใช่
น้องล่อ
ผสมระหว่างม้ากับลา
เห็นไหมหูเขาจะยาวยาวในลักษณะคล้ายลา
แต่ไม่เท่า
อ่า ไม่เท่า
แงะ
ส่วนอื่นก็คล้ายๆ หลังคล้าย
แงบมันจะแงบมันจะแงบ
ๆ ลองเรียกด้วย ลองเรียกด้วย
อันนี้คือร้องเรียกเหรอ
ลองเรียก ลองเรียก
แบบให้สนใจฉันหน่อยอย่างเงี้ยเหรอ
เออ
มีหมูป่าด้วยนะครับ ตัวนี้สงสัยจะคันครับ เกาตูดโชว์ผู้ห่มผัวเมียเลย
อืม อืม
ได้ไหมเก๋อะไร
โยกหัวด้วย
อันนี้คืออะไร
ชาวล็อก
อันนี้เอาถามจริงมันทำอะไร
ฮะ มันเป็นชาวล็อก
อ้าวเอาตีกันเองเอา ตาเราถึงดำครับ ทำไมขอบตาเราถึงดำเดี๋ยวเดี๋ยว
ตัวนี้เป็นม้าแกลบนะครับ
แววตามัน
ม้าตัวแรกของพ่อผม เราซื้อมาได้ไม่ถึงหนึ่งอาทิตย์ ม้าตัวนั้นก็คลอดลูกครับผม เท่าที่ดูผมดูแล้วว่าตัวนี้ก็น่าจะท้องเหมือนกันนะครับ
อยู่ตรงนี้ตัวเดียวแล้วไปกินหญ้าเราว่าน่าจะท้อง
สวัสดีครับ เรากำลังจะจ้าเอ๋กับสัตว์บางตัว ตัวอะไรก็ไม่รู้
เอิดเอิด
อ๋อ มันคือหมู
เอิดไปไหน
เดินเล่นไปเรื่อยๆ ก็เจอน้องหมูแคระครับ ที่นี่ปล่อยสัตว์เป็นอิสระดีนะครับเนี่ย
หมูฉี่
กริงกริงกริง มุ้ยใครเห็นหมูที่เฮ้ย เอิดเอิด เอิดเอิด เอิดมานี่เร็ว อ้วนมากเลยนะ อุ้ยพุงหลาม พุงหลาม หาอะไรของมัน
หาอะไรกินแหละ
เผื่อใครเอ็นดูสัตว์เหล่านี้นะครับ ทางที่นี่ก็มีบริการ จำหน่ายแครอทนะครับหรือว่าผักแล้วแต่ที่เขาจะจัดหามาขายนะ
มากันใหญ่ ขายลูกชิ้นเล็กๆเดี๋ยวไม่ทั่วถึง
แล้วก็มีการป้อนนมนะครับ ป้อนนมแพะ มีอาหารปลาสำหรับการให้ปลาด้วยครับ ราคาก็ยี่สิบบาทต่อถุงนะครับผม วันนั้นนี่คุณออยก็โดนไปเป็นร้อยเลยครับ สงสัยเอ็นดูสัตว์พวกนี้มาก
นี่นี่นี่อย่าไปแย่งกัน
<laughs> ผมมากันใหญ่เลยไว้ใต้แสดงว่ามันแอบกันใต้นี้เนี่ยเริ่มมากันแล้วเริ่มมากันแล้ว
ที่บ้านของครอบครัวเรา เราก็เพาะหนูแกตบี้อยู่เหมือนกันนะครับ พันธุ์แคลิฟอร์เนียพันธุ์แท้นะครับ แล้วก็
อืมอยู่ใต้ใต้บ้านกัน
พันธุ์ Shorthair นะครับ ตอนนี้ก็เกิดลูกแล้วนะครับ ท่านใดสนใจติดต่อผมได้นะครับ ขอขายของหน่อย พร้อมส่งฟรีทั่วประเทศนะครับผม ลิงก์ของ เฟซบุ๊ก ผมจะอยู่ใต้คลิปนะครับผม
หักไม่ได้
ขอเสริมความรู้สักหน่อยนะครับหนูแกตบี้กับหนูเกวีนี่ตัวเดียวกันนะครับผม
นี่ตัวสีแดงนี่ตัวเห็นไหมเนี่ยตาแดงเนี่ยเพิ่งมาเนี่ย
ต่างกันที่ชื่อเรียก
ตัวนั่นน่ะปะ
เออ หนุนตัวนู้นก็เพิ่งมาน่ะ
แต่ไม่เหมือนหนูขวัญหรือหนูตะเภานะครับผม
มาแล้วมาแล้ว
ลักษณะทรงน่าจะต่างกันเลย
เหมือนว่าซ่อนกันอยู่ใต้บ้านน่ะ
มาแล้วลูกมาอุ้ยอุ้ยตัวนี้น่ารัก มาแล้ว นี่ไงตัวเทาตัวเทา
อืม
เปล่าเปล่า
ลักษณะน่าจะกัดกันเองนะครับมีทายาใส่แผลด้วย พวกนี้เหมือนกระต่ายพันเนื้อเนาะ ตัวใหญ่ๆดูที มีรอยแผลเหมือนโดนเล็บโดนอะไรกันเองนะ กระต่ายเวลาเขาสู้กันนอกจากกัดแล้วเขาก็จะใช้ ขาหน้าที่มีเล็บอะตะกุยตะกุยอีกฝ่ายอะเหมือนการชกกันของจิงโจ้อะครับ